ทราบนะครับว่าขอเข้าไปตรวจ
ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษ พื้นที่เจ็ด นะครับ
ก็เรื่องรวมทางเจ้าของ
เพื่อไม่ให้มีข้อขัดแย้งทางกฎหมายเราทางทางเจ้าที่ได้ไปขอหมายศาลมาเพื่อ เข้าค้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ที่อ่านยินดีให้ความร่วมมือนะครับตอนนั้นก็เดี๋ยวผมขอเซ็น
ก่อนแล้วจาก
ไล่มา ไปข้างในสุดก่อนแล้วเดี๋ยวไล่ไล่ออกมาเนาะไล่ออกมาอย่างนี้ก็ได้
รายงานจากปปชที่ชี้มูลแล้วโฉนดนสามอันนี้เราโดยชอบตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
นะครับวันนี้เราจะให้เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ผู้ครอบครองที่ดินเนี่ยนำเราเข้าตรวจพื้นที่ทั้งหมดเข้าตรวจค้นทั้งหมดจะเห็นได้ว่า นี่คือภาพปัจจุบันพื้นที่ที่เราจะเข้าไปวันนี้นะครับวัน
หกร้อยเมตรครับ
หกร้อยเมตร เหมือนกี้ไอ้ที่ก้อน
ก็มีเจ้าหน้าที่ของของธนาคารกรุงเทพนะครับสองท่านนะครับ นำหนังสือของสำนักงานที่ดินอำเภอบ้านลาดนะครับ แล้วก็พร้อมแผนผังที่ดินจำนวนสิบแปดนะครับที่ดินนสสาม มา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 แสดงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางผมเนี่ยก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่แบงค์ทั้งสองทั้งสองทั้งสองท่านนะครับ ว่าในส่วนของที่ดินผังแปลงที่นำมาแสดงอยู่ในส่วนไหนของพื้นที่นะครับ ก็จากการสอบถามเนี่ยก็ได้ความว่าอยู่ในส่วนของ เหนือรีสอร์ทคำแก้ว ไม่ได้เหนือทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกของของรีสอร์ทคำแก้ว นะครับ ก็จากการดูพื้นที่แล้วก็จากการสอบของเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยก็ได้ก็สรุป คร่าวๆได้ว่าพื้นที่เนี่ยน่าจะอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติยางหักเขาพงนะครับ ก็เลย นำเอกสารประกาศของที่ดินอำเภอบ้านลาดเนี่ยนะครับ มอบให้กับเจ้าหน้าที่ของของป่าไม้ ชุดพยัคฆ์ชุดเฉพาะกิจนะครับ ชุดเฉพาะกิจเนี่ยก็ได้นำ ข้อมูลจากที่ผมให้ไปเนี่ยนะครับ ไปประสานกับที่ดินอำเภอบ้านลาดเพื่อขอสารบบนตสามทั้งทั้งสิบแปดนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากได้เอกสารแล้ว ก็มีการนัดลงพื้นที่กันวันที่สิบ สิบกรกฎาคมหกหนึ่งนะครับ ก็ร่วมด้วยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่หลายภาคส่วนนะครับ แล้วก็สรุป จากการลงพื้นที่ก็สรุปว่า พื้นที่ที่มีการบุกรุกเนี่ย นะครับ น่าจะ อยู่ในเขตจับพิกัดแล้วอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ายางหาเขาวงนะครับ
อือฮึค่ะ
ครับ แล้วก็มีการจัดทำบันทึก แล้วก็ลงประจำวันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ มีความคืบหน้านะครับมีความคืบหน้าเมื่อ ปีหกสองนะครับหกสอง หกสองเนี่ยก็มี กรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าเนี่ยนะครับ ก็มีหนังสือถึงจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มีความเห็นว่านสสามทั้งสิบแปลงเนี่ยนะครับออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับให้จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ดำเนินการนะครับเพิกถอนตามระเบียบ นะครับ
อือฮึ
ครับหลังจากนั้นก็ผมก็ได้ประสานกับหน่วยงานส่วนราชการในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยครับหลายภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องกับ ก็ปรากฏว่ายังยังยังไม่ได้รับการ พิจารณาหรือว่ามีความคืบหน้าใดๆนะครับ ก็สอบถามไปหลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานที่ดินนะครับทสจจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน
ค่ะ
อ่า หลังจากนั้นเนี่ยก็ผมก็เลย ได้รับคำแนะนำจากจากพี่ปีชานะครับซึ่งอยู่ทสจเนี่ย นะครับ ให้ไปร้อง DSI ให้ไปร้องที่ยื่นเรื่องร้องเรียนที่ DSI นะครับ ก็เป็นที่มาของการ ยื่นคำร้องให้ให้ DSI เนี่ยเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ณขณะนั้นก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดำเนินการแต่ว่ามันไม่มันมันไม่ถึงที่สุดเพราะว่าผู้ครอบครองเนี่ยเขาไม่ไม่มาชี้จุด ขั้นตอนมันเลยไม่ไม่ไม่ยุติ แต่ณวันนี้ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ที่ดิน เจ้าของผู้ครอบครองทั้งปกครองพื้นที่ทุกคนร่วมกันตรวจสอบหมดเพราะนั้นณวันนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดละ ทุกหน่วยงานเนี่ยสามารถนำไปดำเนินต่อได้ อย่างป่าไม้ก็สามารถนำไปดำเนินการต่อตามพรบได้ที่ดินก็ไปดำเนินการต่อได้อันนี้ครับ มันมันก็จะมีประเด็นเรื่องการพิสูจน์ สิทธิ์ ไอ้สสคเนี่ย เพราะว่า บางส่วนเนี่ย มันก็จะมีชาวบ้านที่เขาอยู่มาก่อนจริงๆเพราะในในพื้นที่เท่าที่ทราบข้อมูลมาในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้เป็นส่วนใหญ่ แล้วชาวบ้านที่เขาทำกินมามาดั้งเดิมก็มี แต่ว่าณ กรณีเนี้ยทางชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้ร้องเพราะว่าผิดสังเกตว่ามีคนนอกพื้นที่เนี่ยเข้ามามีเอกสารสิทธิ์ได้ยังไง อันเนี้ย ก็เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็พบพบข้อพิรุธหลายอย่างนะครับ ส่วนใครผู้ใดหรือว่าเรื่องใดที่จะเป็นเรื่องผิดหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องต้องสอบสวนต่อครับ